สวัสดีครับ ผมดาพงศ์อันนี้คือ เอ่อถังหมักลูกยอนะครับ ที่ผมหมักไว้นะครับ ประมาณหกสิบห้าลิตรนะฮะหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบลิตรนะฮะ หมักไว้จริงนะครับ คืนนี้พอดีผมจะมี night fishing นะฮะ เห็นไหมครับ ก็เลยจะมา เอ่อเปิดถังให้ให้สมาชิกท่านดูนะครับ ว่าผมได้หมักไว้จริงนะ ไม่ได้หมักน้อยๆนะครับ หมักไปใช้ทั้งปีเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะตักส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปผสมหน้างานให้ดูนะครับ มีทั้งที่หั่นแล้วนะฮะเนื้อที่เนื้อมันละลายแล้ว แล้วก็ที่ยังเป็นลูกอยู่นะผม ไม่ได้หั่นนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อมันมันสุกเต็มที่แล้ว ผมก็เลยเอามาใส่เลยนะครับ ไม่ได้หั่น นะอันนี้หมักไว้จริง ๆนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้คงจะพอสำหรับขนมปัง เอ่อประมาณ กิโลหนึ่งกับลำกิโลน่าจะพอนะ โอเคนะครับด้วยความขอบคุณครับ
ว่าค้อนจะไปไหน ไม่นะสาม ดูคนไม่รีบ ใจเย็นเอาแล้วเหรอ คนไม่รีบอ่ะ ผมยังไม่ได้แปลงร่างหว่านั่นแหละ
ติดไหม ติดใส่พลาสติกไปเยอะติด ครับ ตอนนี้ ถึงเวลาผสมเหยื่อแล้วครับ
แก้แค้น
แก้แค้นฮะคราวที่แล้ว อันนี้ครับ มะพร้าว นะครับ ขุยมะพร้าว อันนี้นะครับ น้ำลูกยอ ครับ น้ำลูกยอ ฮะ น้ำลูกยอ นะครับ แล้วก็ลำ นะ แล้วก็ขนมปัง นะครับ อันนี้มันเป็นถุงสี่สิบบาทแต่ว่าผมใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เอาลำ ส่วนหนึ่งนะครับผสม ผสมลำก่อนนะครับครึ่งถุง นะครับ แล้วก็ น้ำลูกยอนะครับที่ต้นคลิปนะครับที่ผมตักมาจากบ้านนะฮะ เทไปประมาณพอเปียกนะครับ อันนี้กากมะพร้าวเราก็จะใช้ประมาณ สองสามกำมือนะครับ สองกำมือ ไม่ต้องเยอะมากนะฮะเยอะมากแตกตัวไวนะครับ แล้วก็ มะพร้าวนะครับเอ่อขนมปังครึ่งถุง นะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เวลา เวลาผสมนะครับลองบีบดูถ้าว่ามันจับตัวเป็นเป็นก้อนแล้วเนี่ยตัวที่เราไม่ต้องพรมน้ำเนี่ย เป็นว่าใช้ได้เหยื่อเข้ากันแล้ว แต่ถ้ามันแห้ง ก็เอาน้ำลูกยอใส่ไปหน่อยหนึ่งนะครับไม่ต้องเติมน้ำเปล่า นะ นะครับเสร็จแล้วให้พอบีบแล้วเดี๋ยวจะเป็นลักษณะนี้จะจับตัวเป็นก้อนมันจะพอดีนะครับเข้ากับตะกร้อได้ดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตีเบ็ดกันเลย ได้แล้วครับตะเพียน ไซส์ประมาณโลนะฮะทุ่นลอยนะครับ หมายรับ midnight นะครับ midnight นะ ไซส์ใหญ่เลย ได้แล้วครับวันนี้ไม่ฟาวครับผมอันนี้เหยื่อลูกยอนะครับเนี่ยลูกยอ ฮะโอเคครับ โอเค เดี๋ยววางนี่ก่อน ขวดน้ำก่อนดิ
มันหลุดไปเด่นปลาหลุดปลาหลุดละ
ฮะ ปลาหลุดแล้วเหรอ
อืม มีนัดคัน
ไซส์กำลังสวยเลยครับตะเพียนใหญ่กินทุ่นลอยตอนประมาณห้าทุ่ม พาทุ่นวิ่งเลย ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามนะฮะตอนนี้ยังเงียบเลยครับตั้งแต่ได้ตะเพียน ประมาณห้าทุ่มตัวแรกนะครับ ตอนนี้ทีมงาน น็อกไปแล้วครับ หนาวตอนนี้ลมแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูติดตามมาถึงหกโมงเช้านะครับว่าจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบตอนนี้คงต้องเลิก หมายแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ผมเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มเก็บแล้ว อากาศเย็นมากต้องผิงไฟตลอดเลย ส่งงานนะครับ ปลาตะเพียน ตัวเดียวนะครับประมาณห้าทุ่ม หลังจากนั้นมันก็เงียบตลอดเลยนะครับโอเค นะ ขอบคุณมากนะครับ